ผมชื่อนายสมศักดิ์ เหมรัญ เรียนอยู่ที่เทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลาครับ อายุ 29 ปี ผมโดนรถชนประสบอุบัติเหตุ ตอนปี 44 ทำให้แขนผม อัมพาตเส้นประสาทขาด พาแม่ไปด้วย แม่ผมนั่งซ้อนท้าย แม่ผมเสีย ปีแรกผม สุดๆ ผมท้อมาก เพราะว่าผมชอบ ดนตรี ผมเล่นกีตาร์เมื่อก่อนผมก็เล่นสองมือ แต่ก็ปีที่2ปีที่3ผมก็เริ่มฝึกมาจนได้ถึงทุกวันนี้ครับที่ผมมาวันนี้ ก็เพราะผมได้เป็นกำลังใจให้คนอื่นด้วย
คุณสมศักดิ์นะฮะและใครล่ะคะเนี่ย
พี่ชายครับ
พี่ชายคุณสมศักดิ์
พี่ชายมาให้กำลังใจ
ครับผมในฐานะที่ผมเป็นพี่ชายก็ให้กำลังใจน้องเต็มที่ขอให้สู้ครับขอให้สู้กับคนตายครับ
เอ้ยไปเลยไปเลยสู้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 ไปเลย
ออกแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสมศักดิ์เหมรัญครับ
คุณสมศักดิ์ คุณสมศักดิ์จะมาโชว์อะไรคะ
จะมาโชว์กีตาร์มือเดียวครับแล้วก็ร้องเพลงด้วยครับ
ขอถามอีกนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาที่นี่คะ
ก็จะได้แสดงความสามารถแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนอื่นๆด้วยนะครับ พอดีผม เนื่องจาก ประสบอุบัติเหตุแล้วก็แขนข้างซ้ายผมเสียเผื่อว่าจะได้เป็นกำลังใจให้คนอื่นด้วย
เจ๋งมากอ่ะคุณผู้ชมเจ๋งมากอ่ะเล่นกีตาร์มือเดียวอ่ะ
เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นาน เราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงไรกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไป หามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ว่าน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มี ไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้ หรือเปล่า ไหว ไหม ออกมา โอกาส ของผู้ กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยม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 ผ่านผ่าน
คนเรา มันเลือกเกิดเอง
คุณร้องเพลงเล่นกีตาร์มาก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า
ใช่ครับผมเคยเล่นมาก่อนเมื่อก่อนก็เคยเล่นสองมือก็เล่นได้ ตามภาษา ก็ตัวโน้ตก็อ่านไม่ออกอ่านออกแต่คอร์ดอย่างเดียวแล้วก็ฝึกเล่นมาเล่นมามาถึงปี44ครับผมประสบอุบัติเหตุรถชนครับโดนรถชนแล้วแขนซ้ายของผมอัมพาตโดนเส้นประสาทขาดนะครับ แล้วก็ พักรักษาตัวอยู่ปีหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นผมก็เริ่มมาหัดเล่นมือเดียวนะครับ
นั่นคือศรัทธาที่คุณมีต่อกีตาร์
ครับผม ครับ
คือมันก็คงไม่ได้วิลิศมาหราเป็นกีตาร์คลาสสิกอะไรนะครับ
ครับ
แต่มันออกมาได้อะ
ผมมาได้ครับ
จากใจของคุณจากสมองคุณจากมือข้างเดียวของคุณอ่ะ แล้วพอร้องเพลงก็โอเคอีก
ครับขอบคุณ
คุณเยี่ยมมากคุณเยี่ยมมาก
เบนต้องบอกว่าสิ่งที่คุณทำมันทำให้เบนรู้สึกว่า มีอีกหลาย ๆ อย่างในตัวเราที่เรายังไม่กล้าแล้วก็ยังไม่รักมันเท่ากับสิ่งที่คุณทำตรงนี้เลยอะค่ะ เป็นศรัทธาในตัวคุณมากจริงๆขอให้คุณสู้ต่อไปนะคะทำให้เต็มที่จริง
ผมรักมากกีตาร์
ๆ ค่ะ คุณเป็นกำลังใจให้ทุกคนในโลกนี้ได้เป็นรับรองค่ะ
ครับผม
คุณผ่านเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีนะครับ
ขอให้ชนะค่ะ
ผ่านต่อไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
คุณผ่านฉลุยเลยครับ
เชิญครับเชิญครับ
ก็ที่ผมมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็เพราะพี่ชายผมเนี่ยไม่เคยทิ้งผมเลย พี่ชายครับอยากจะพูดอะไรกับน้องบ้างครับ
กำลังใจให้กำลังใจน้องที่สุด ให้น้องสู้ สู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ขอให้เราอดทนอดกลั้นกับปัญหาอันนี้คือวิชา ที่เรา จะอยู่ต่อไปในโลกนี้ให้ได้ครับขอบคุณมากครับ
ผมภูมิใจ ที่ผมมีพี่ชายคนนี้ ถ้า ต่อไปก็ ขอมาเกิดเป็นพี่น้องอีก ผมอยากจะทดแทนบุญคุณด้วย
อินอ่ะหนูประทับใจอ่ะหนูประทับใจหนูรู้สึกว่ามันแบบ
โอ้โหมีคนอย่างนี้ก็ทำได้
แต่ต้องบอกว่าคนที่เขาเล่นกีตาร์มือเดียวนั่นน่ะเขาเรียกว่าความสามารถจริงๆเพราะว่าไม่มีใครเขาเล่นมือเดียว
ถูกผมก็ต้องให้เขาชนะคุณแน่นอนที่สุด
ความพยายาม
แน่นอนที่สุด
มีกำลังใจสูง
ถูก